กระจกก็
เดี๋ยวให้
ไม่ต้องให้ทางรถ
เดี๋ยวรบกวนท่านก่อนด้วย
ไปซ่อมของ
จะไปพูดเรื่องให้มันยุ่งยากทำไมล่ะ หรือจะ
นั่งคุมคนหนึ่งอีกคนตามตูด เดี๋ยวพี่เหยียบอย่างเดียวเลย
นิว
เดี๋ยวลองทีมค่อยก่อนนะเราได้ทำได้ตรง
พี่มันบอก
เข้ามาคุยด้วย
เอานั้นแล้วก็ มันจะมี ขา
ไม่หลังไม่หมด เดี๋ยวนี้
ยังไม่ได้ขอผู้กอง
ตัวนี้ก่อนยังไม่ออกมาใช่ไหมพี่ จับแขนน่ะนึกออกป่ะ แล้วอีกคนก็เดินตามนะเดินตามมือจับข้างหลัง ได้ไหม แล้วก็
เดี๋ยวแม็กเก็บ
ถอดแม็กยัง ตรวจ
เดี๋ยวก็ ให้น้องอีกคนน่ะ
โอเค คือสี่นั่งเลย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาเป็น
ฮะ
อ๋อ
เราชื่อเอ๋นะเดี๋ยวตำรวจเข้าไปฝากขังนะ เอาเชิญมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอาตำรวจขึ้นไปสองคน
น้องนั่งสองคนเดี๋ยวอีกคัน ตามพี่ไป
เรียบร้อยใส่ใจมือ เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ
แล้วเราเปิดไฟแป๊บๆตามพี่ไป
มาเลยพี่มาเลย มาพี่มาแล้วมาแล้วเนี่ย ของพี่ครับ